ได้เลยนะคะเรา
ว่าเราจะห่างไกลนะครับ แต่เราไม่ห่างกันอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
ในการจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาสปก.ครบ 47 ปีในวันนี้ สปก.ได้ตระหนักถึงความสำคัญในมาตรการการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด 2019 จึงต้องให้ความระมัดระวังอย่างเคร่งครัด สปก.จึงได้จัดกิจกรรมแบบออนไลน์ ซึ่งมีทั้งนิทรรศการและจำหน่ายสินค้า ภายใต้แนวคิดแผ่นดินทองคำเกษตรกรรมยกระดับคุณภาพชีวิต Allo Next Step เพื่อเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ และผลการดำเนินงานการปฏิรูปที่ดิน โดยเชื่อมโยงกับการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ 3S ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้แก่ 1. Sustainability ในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรที่ดินเพื่อการผลิตอย่างยั่งยืน 2. Security ในการพัฒนาพื้นที่เพื่อความมั่นคงของการผลิตสินค้าเกษตรและอาหาร 3. Safety ในการพัฒนาระบบสินค้าปลอดภัยได้มาตรฐาน เพื่อสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคในการบริโภคสินค้าของสปก.และในประเด็นสุดท้าย การพัฒนาตามแนวทางในการที่จะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยในการพัฒนา จึงได้กำหนดแนวทางเรื่องของ Allo Next ในการก้าวต่อไปการบริหารจัดการพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร โดยนำเสนอแนวทางการดำเนินงานของสปก.โดยใช้ระบบการเชื่อมโยงฐานข้อมูลในลักษณะ Big Data เพื่อการคุ้มครองและพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรม รวมถึงการจัดลำดับศักยภาพพื้นที่ เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นกับพี่น้องเกษตรกร การจัดตั้งศูนย์บริการประชาชนแบบออนไลน์ รวมทั้งการยื่นคำขอรับบริการแบบออนไลน์ในลักษณะต่างๆ การจัดกิจกรรมทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อรับรู้ผ่านสื่อการที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในให้เกิดประโยชน์ได้ นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการจำหน่ายสินค้าเกษตร สินค้าแปรรูปคุณภาพสูง จากพี่น้องเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในเขตรูปที่ดินทั่วประเทศ ผ่านช่องทางเว็บไซต์ www.allo.go.th ผู้บริหารทีมของสปก.ทั้งหมด อยากให้ความมั่นใจท่านผู้บริโภคนะครับว่าสินค้าที่ออกจากสปก.ภายใต้การไลฟ์สด ภายใต้การเชื่อมโยงตลาดนี้ ท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ การซื้อสินค้าจากเรื่องของการไลฟ์สดในครั้งนี้ นะครับ หากสินค้านั้นบุบสลายหรือไม่เป็นไปตามที่ท่านดูไว้ไม่เป็นไปตามก็เรียกว่าหน้าโฆษณานะครับ ผมเรียนท่านว่าท่านสามารถเคลมคืนได้ ท่านสามารถเปลี่ยนได้